ไม่
กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
วันทูที่
บ๊ายบาย วันนี้เราจะไปดูมิ้นนะคะ
จะไปเอาวิจะไปทำพิธีวิธีการเอาผึ้งให้ดูอีก
วันนี้เราจะเอาการวิธีเอา ผึ้งนะคะ
หรือมิ้น
หรือมิ้นนะคะ
ไปดู พาไปดู
ไปดูค่ะ ระวัง
นะครับรังใหญ่ๆนะครับ มาดูครับวันนี้ แต่วันนี้ผมเอา สูตรผมบุรีเนาะเป่ามันจะตาตุ๊บตาป้องแหละวันนี้ครับ
บาซูบุรีอะ
นี่ไกลๆเดี๋ยวไม่ตอด
ต่อยอะ อีโปทำไมอีโปบ่โดนต่อย
เมายาครับ
อีโปบ่โดนต่อยอ่ะ
นี่ไกลๆที่ไหนไปเอาแล้ว นี่ก็เนี่ยไปเอาแล้ว
รู้ยัง เหม็น ลูกบอกเคยเห็นพอสูบบุหรี่มาก่อน
เป่ายาไม่ได้แล้วอย่าชูบแล้ว
เนี่ย สูบบุหรี่เป่ายางเป่ายางมันตักปุ๊บตักเป่า ยังไงบ้าง
หนีใครปอกครับหนีไปพูดเลยนี่ครับผมเราพึ่ง เมายาครับมาเดียวนะครับ
ได้ยังก็ มาได้ลง
แล้วไข่ไปหน้าบ้านได้พอแล้ว
เขาอู้อยู่บ้านที่เพลงนู่น พอได้ยัง
เอาเลย
ฮะ ได้ยัง ได้ยังป่ะ อยู่แค่นะป่ะ กลัวมันลุมปอไปหมดแล้ว
บอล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 
ที่บอกของคนมันสูบบุหรี่แต่อันนี้บัตรสูบบุหรี่
สุดยอดเลยครับดู หลังใหญ่ๆเลย โอ้โห
พอแล้ว ดูเอาขันตุกไหมมา
หลวงพึ่งต้อนนะหนีไกลนะ
ลูกก็วางไว้นี่ดูลูกก็ไปดู ไปรอตรงนี้ มันยังมอง ไปแล้ว อีปอวันนี้ลูกได้กินได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวนี้ได้กินผึ้งครับผม
ได้กินน้ำหวานมันด้วย
น้ำหวานมันด้วยครับดู
สดๆใหม่ๆเลย
สดใหม่ๆเลยครับผมดู
มันมาต่อยแล้วไหม อีปอเลี้ยวลังมันจะหัก ปอได้ดูขอไปจิ้มน้ำผึ้งมาสักนิด เยี่ยมมากกรอบด้วย
เยี่ยม
ไม่ค่อยกรอบนะหวานอะ
หอมน้ำหวานหอมหอมนะโอ้โห น้ำหวานใหญ่มากเลยหลังนี้ครับดูครับ
นะคะทุกคน
ยอดเลยครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไม่ห้ามพลาดนะ
แค่พลาดชมดูนะครับอีกครับบอก
ห้ามพลาดชมดูนะคะ
เอาครับพน้อถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
เดี๋ยวปอ
ดูครับ หวานอร่อยมาก สุดยอดเลยครับ หลังใหญ่ๆเลย ครับ หลังใหญ่ๆเลยครับผม
ตักให้ทุกผู้ชมเหรอ
มาดู น้ำหวานน้ำหวานสุดยอด เอาครับน้อสุดยอดครับผม
แม่มันนะ